สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับผม วันนี้นะครับผมตอมจะมาทำการรีแอคเพลงแบบสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นคาวาอิเดซึกะนะจ๊ะจากค่าย Groovy Man จ้า <laughs> ตอมอรีแอค เนื่องจากค่าย Grooving Man นะครับผมได้ทำการ One Day to the Next Project ขึ้นมานะจ๊ะ เพื่อเป็นการสร้างวงไอดอลนะ ซึ่งค่ายเนี่ยเขาทำการสร้างไอดอลมาหลายวงแล้วนะครับผมแต่วันนี้ที่เราจะมาทำการ React ก็คือเป็นของน้องมุกคิดแคทแล้วก็ใหม่นะจ๊ะ เป็นเพลงซ่อนแอบนะจ๊ะเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลย จริง ๆ แล้วเพลงนี้มันก็เป็นเพลงที่ 2 ของน้องๆแล้วแหละ เพลงแรกของน้องเนี่ยเป็นเพลงไอชิเตรุหลายๆคนนะครับผมที่มาดู React นี้ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะแต่หลายๆคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาบ้าง เพราะว่าบางคนก็มาจากวงไอดอลที่ค่อนข้างโด่งดังนะจ๊ะ BNK48 เนาะแล้วก็อีก2คนเขาบอกว่ามาจากวงไอดอลเหมือนกันวงต่างๆนะจ๊ะแต่ไม่ได้ตามความไอดอลเท่าไหร่นะจ๊ะก็อาจจะไม่ได้รู้จักอะไรมากมายนะจ๊ะแต่ในเมื่อวันนี้เราจะมาดูมุกคิดแคทแล้วก็ใหม่แล้วเนี่ยเราจะมาดูดีว่าซิงเกิลที่2ของเขาเนี่ยเขาทำออกมาเป็นสไตล์แบบคาวาอิคาวาอิเนี่ยเพลงจะเป็นยังไงกับเพลงซ่อนแอบจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
หนึ่งมองดูดวงตะวันลับขอบฟ้า
อุ๊ยอุ๊ยเพลงเหมือนจะดี
สะท้อนแสงสีส้มจางๆดูแล้วสบายตา
เอ้ยน่ารัก เมคอัพด
พอตี กโพลเพล แล้วคุณดวงจันทร์ก็ขึ้นมา โดนเลยนะ คนดวงตะวันเขาอยากบอกอย่างนั้นนะ แต่ไม่มี
สีสวยอยู่นะ
สีสวยสีแบบ
โอกาสได้ใกล้สักที
ละมุนตุ้น สีแบบ
มองจากตรงนี้
ชมพูชมพูส้มๆเนาะ
ทำยังไงให้ได้รู้จักกัน คลื่นหัวใจ
มีสีเขียวตัดเล็กน้อย
จะจูนได้ตรงกันหรือเปล่า และมันก็ยังคงเป็นคำถามที่อยากจะหาคำตอบที่มันยังติดอยู่ข้างใน บอกเลยได้ไหม ว่าฉันคิดกับเธออย่างไร
อุ๊ย
จีจีหรอ
มัวเล่นเกมซ่อนแอบในหัวใจ
เออ CG มีความ CG นะ
คิดแคทของเมื่อกี้
อึดอัดจนทน
อ๋อ คิดแค
ไม่ไหว
ท
no no
คนนี้ใหม
ลอง่เธอแล้วไง ตอบทีได้ไหม ว่าคิดเหมือนอย่างกับฉันไหม
คนนี้มุก
ช่วยเฉลยคำตอบในหัวใจ
ทรงผมเก๋นะมีความแบบฮาราจูกุ มีความแบบ
ถ้าเธอก็คิดอย่างนั้นช่วยส่งยิ้มกันมาสักนิดได้ไหม
คนญี่ปุ่นเนาะ
ให้ฉันเข้าใจที
อ๋อ ซ่อนแอบไง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไม่รู้ว่าเธอจะมองฉันอยู่ไหมนะ อยากให้เราสองคนได้เจอกัน
อุ๊ย นี่ชอบคนชื่อใหม่นะมีความ charisma อยู่เหมือนกัน
ได้ใกล้ อีกนิดหนึ่ง
มีความแบบดูแบบ ลุคแบบ
ได้ส่งสายตา
เนี่ยน่ารัก
ให้รู้ว่าเธอคิดอย่างไร
เนี่ยน่ารักนะ
คลื่นหัวใจ จะจูนไปตรงกันหรือเปล่า
สวยเนาะ
และมันก็ยังคงเป็นคำถามที่อยากจะหาคำตอบที่มันยังติดอยู่ข้างใน
สีสวยมากเลยอะ
บอกเลยได้ไหม ว่าฉันคิดกับเธออย่างไร มัวเล่นเกมซ่อนแอบในหัวใจ อึดอัดจนทนไม่ไหว no no ต้องยอมเธอแล้วไง ตอบทีได้ไหม
โอ้ย
ว่าคิดเหมือนอย่างกับฉันไหม
โอ้ยแอบตรงนั้นไม่เห็นจริงเหรอ
ช่วยเฉลยคำตอบในหัวใจ ถ้าเธอก็คิดอย่างนั้นช่วยส่งยิ้มกันมาสักนิดได้ไหม
เพลงเป็นสไตล์แบบฟังง่ายๆสบายๆเนาะ
ให้ฉันเข้าใจ แค่อยากจะมีสิทธิ์
feel แบบขับรถไปแล้วก็ฟังไปแบบสบายๆอย่างเงี้ย
รักกับใคร ดีๆสักหนึ่งคนคงต้องพูดไป ตามหัวใจ
โอ้โหไม่เห็นจริงเหรอคิดแคท
บอกเลยได้ไหม ว่าฉันคิดกับเธออย่างไร
อุ๊ยเห็นอะไรอ่ะ
มัวเล่นเกมซ่อนแอบในหัวใจ
คนนี้สวยนะใหม่อ่ะ ใช่ไหมใหม่ใช่ไหม
อาจจนทนไม่ไหว no no ต้องยอมเธอแล้วไง ตอบทีได้ไหม ว่าคิดเหมือนอย่างกับฉันไหม ช่วยเฉลยคำตอบในหัวใจ ถ้าเธอก็คิดอย่างนั้นช่วยส่งยิ้มกันมาสักนิดได้ไหม ให้ฉันเข้าใจที
โอ้สบายหูฟังได้เรื่อยๆจริงนะ Groovy Man <laughs> ตอมอรีแอคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเพลงซ่อนแอบนะครับผมจากมุกคิดแคทแล้วก็ใหม่นะครับผมเป็นของทางโปรเจกต์ One Day to the Next Project นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมทุกคนชอบไหมทุกคนชอบเพลงสไตล์ประมาณนี้ไหมคือถามนี่รู้สึกว่าเพลงมันไม่ได้แบบสไตล์แบบญี่ปุ่นจ๋าเนาะมันจะมีความสไตล์ไทยอยู่เหมือนกันก็บอกได้เลยว่าเป็นอีก T-pop วงหนึ่งแล้วกันเนาะที่ค่อนข้างที่มีความเป็นไทยพอสมควรนะครับผมแล้วก็น้องแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์ชัดเจนเลยอย่างน้องคิดแคทเนี่ยก็มีความแบบน่ารักแล้วก็มีความแบบ จะบอกว่าไงอ่ะมีความดูขี้เล่นมีความดูแบบเป็นคนยิ้มง่ายยิ้มสวยนะครับผมแล้วก็ส่วนน้องมุกคือทรงผมค่อนข้างที่จะดูเป็นเอกลักษณ์เพราะว่าข้างหน้าตัดสั้นใช่ไหมแล้วน้องอ่ะจะมีความแบบเขี้ยวตรงเนี้ยแล้วก็มีความแบบน่ารักน่ารักแบบบอกไม่ถูกอ่ะคือเรารู้สึกว่ามองเห็นแล้วแบบน่ารักนะครับผม3คนนี้ส่วนคนสุดท้ายนะจ๊ะตมชอบเป็นพิเศษเรารู้สึกว่า type เนี้ยเป็น type เราคือน้องใหม่ตรงที่ว่าน้องใหม่เป็นคนที่แบบ ยิ้มแล้วรู้สึกว่ามีเสน่ห์เป็นคนที่มี charisma ค่อนข้างแรงนะครับผมอาจจะเป็นเฉพาะเพลงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะแต่เรารู้สึกว่าเพลงนี้น้องทำมาได้ดีแล้วคือสีผม costume อ่ะน้องก็สวยทั้ง3คนการแต่งหน้า costume สวยหมดทุกคนเลยจริงๆนะครับผมสิ่งที่ถ้าปรับปรุงแล้วอาจจะดีขึ้นนะเป็นเรื่องตัวเพลงเนาะถ้าเพลงมันมีแบบความเปลี่ยน beat หรือว่าเล่นท่อน bridge อีกหน่อยเนี่ยมันน่าจะสวยตรงที่ว่าแบบมีความแบบ ร้อง ad-lib หรือว่าอะไรเงี้ยเล่นกับเพลงนะครับเหมือนแบบตอนนี้เพลงมันสบายหูจริงแต่มันเป็นโทนเดียวตลอดนะครับผมถ้ามีเปลี่ยนได้อีกหน่อยหรือว่ามี ร้องเร็วขึ้นอีกหน่อยบางท่อนนะน่าจะสวยน่าจะปังเลยเนาะมันจะดูเป็นแบบ T-pop มากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่โดยรวมถือว่าดีถือว่าโอเคนะครับผมไว้หวังว่าน้องๆ3คนจะปังๆขึ้นไปและมีเพลงใหม่ๆออกมาให้เราได้รับชมและรับฟังกันเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทางค่าย Groovy Man ด้วยนะครับผมที่ทำ MV ดีๆน่ารักมี CG ด้วยออกมาให้เราได้รับชมนะครับผมยังไงเราจะ support และเชียร์ T-pop ของ Thailand ต่อไปนะจ๊ะทุกคนฝากดูคลิปจริงกันด้วยนะจ๊ะโอเคครับผมสำหรับสุดท้ายนี้ทำไมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะมีคลิปอะไรใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันเนาะโอเคครับผมวันนี้ทำไมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย